ถ้าคุณเป็นคาวบอยตัวจริง คุณต้องรู้จักม้าพันธุ์อเมริกันควอเตอร์ฮอร์สและคุณรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าควอเตอร์ฮอร์สเดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับม้าพันธุ์นี้กัน Howdy สวัสดีครับ ผมปอนจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับแล้ววันนี้คุณก็อยู่ในรายการคาวบอย101 รายการที่ให้ความรู้ในเรื่องที่คาวบอยอย่างคุณเนี่ยต้องรู้นะครับ ก็ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับม้าพันธุ์อเมริกันควอเตอร์ฮอร์สนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะพูดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่เป็นคาวบอยหรือชื่นชอบคาวบอยหรือขี่ม้านะครับ ก็คงจะรู้จักกับม้าสายพันธุ์อเมริกันควอเตอร์ฮอร์สกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ครับผมจะมาพาทุกคนไปทำความรู้จักกับม้าสายพันธุ์นี้กันนะครับ
ม้าพันธุ์ควอเตอร์หรือควอเตอร์ฮอร์สหรืออเมริกันควอเตอร์ฮอร์สนะครับเป็นม้าที่มีชื่อเรียกตามลักษณะการแข่งขันนะครับโดยการแข่งที่ระยะประมาณ1/4ไมล์หรือประมาณถ้าเป็นเมตรก็คือ 400 เมตรนะครับซึ่งเป็นระยะที่ม้าชนิดนี้นะครับสามารถทำความเร็วได้สูงสุดสถิตินะครับที่บันทึกเอาไว้ได้นะครับว่ากันว่ามันสามารถทำความเร็วได้ถึง 55 ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียวหรือประมาณเกือบ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยม้าพันธุ์นี้นะครับจะเป็นม้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดในอเมริกาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับและมีจำนวนม้าสายพันธุ์นี้อยู่ทั่วโลกที่ขึ้นทะเบียนไว้มากกว่า 5 ล้านตัวเลยทีเดียว โดยลักษณะเด่นของม้าพันธุ์นี้นะครับก็คือจะมีลักษณะล่ำสันบึกบึนสูงประมาณ 150-155 เซนติเมตรนะครับลำคอสั้นหน้าอกกว้างกำยำสะโพกกลมนะครับบ่งบอกถึงแหล่งกำเนิดอันมหาศาลของพละกำลังนะครับแล้วก็มีนิสัยเชื่องเมื่อมันถูกฝึกดีแล้วนะครับก็จะสงบนิ่งเป็นอย่างมากนะครับเหมาะสำหรับการขี่เล่นเพื่อสันทนาการเช่นการขี่ม้าข้ามภูมิประเทศการขี่ม้าอ้อมถังหรือในการใช้ในไร่หรือในกีฬาโรดิโอของคนอเมริกันนะครับ โดยผมจะมาเล่าถึงประวัติของมันนะครับ ประวัติของม้าสายพันธุ์นี้นะครับ เริ่มขึ้นเมื่อประมาณปีคศ 1600 ครับ ที่ขณะนั้นนะครับ ชาวอเมริกาเนี่ยยังคงเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับ ได้นำเข้าม้าเทโรเบตนะครับ จากฝั่งอังกฤษไปผสมกับม้าพื้นเมืองที่เรียกว่าจิกซอว์นะครับ ที่มีสายเลือดมาจากม้าสายไอบีเรียนนะครับ ซึ่งเป็นม้าสายพันธุ์อาหรับนะครับ แล้วก็ม้าสายสเปน โดยม้าที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ ในตอนนั้นก็คือม้าเทโรเบตนะครับที่มีชื่อว่าเจนัสนะครับที่เกิดในปี 1746 ซึ่งเป็นหลานปู่ของม้าชื่อกูดอลฟินอาราเบียนะครับ และได้ถูกนำเข้าไปยังรัฐเวอร์จิเนียเมื่อปีคศ 1756 นะครับเจ้าเจนัสนะครับก็ได้ส่งยีนผ่านไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานที่ทำให้มีผลผลิตของม้าแข่งควอเตอร์มากขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยการแข่งม้าแบบ quarter mile นะครับเริ่มได้รับความนิยมในหมู่ประชาอาณานิคมและโดยที่สนามแข่งในอเมริกาที่มักจะมีช่วงทางตรงสั้นๆ จึงทำให้เมื่อมีการแข่งขันครั้งใดนะครับม้าควอเตอร์ฮอร์สนะครับพวกนี้นะครับก็จะมีชัยชนะเหนือม้าสายพันธุ์ Thoroughbred อยู่เสมอนะครับเขาถึงเรียกมันว่าเป็นม้าตีนต้นนั่นเองก็คือมันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดในระยะ 400 เมตรนะครับหลังจากนั้นถ้าคุณเอาม้าควอเตอร์ไปแข่งในระยะทางไกลเนี่ยคุณก็จะสู้ Thoroughbred ไม่ได้นะครับเพราะ Thoroughbred เนี่ยก็เป็นม้าตีนปลายนะครับหลังจากนั้นก็ทำให้มันได้รับความนิยมมากขึ้นครับสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้รับการเรียกขานว่าเป็นม้า quarter mile แล้วก็กลายเป็นชื่อ quarter horse ในที่สุดนะครับและในปีคศ 1800 นะครับเริ่มมีคนบุกเบิกไปทางตะวันตกของอังกฤษมากขึ้นนะครับผู้คนเหล่านี้เนี่ยต้องการม้าที่ทรหดอดทนต่อสภาพแวดล้อมมาใช้งาน จึงนำม้าสายพันธุ์ต่างๆมาเพาะเลี้ยงเช่นม้าของสเปนเม็กซิโกรวมทั้งม้าป่าพื้นเมืองและม้าของชนเผ่าอินเดียนแดงครับชนเผ่าโคมันเช่เผ่าโชโชนิแล้วก็เผ่าเนสเพอร์นะครับดังนั้นเนี่ยจึงนำม้าควอเตอร์ฮอร์สนะครับไปผสมจนพบว่าลูกม้าที่ได้นะครับมีลักษณะเด่นที่เรียกว่า cow sense หรือม้าที่มีลักษณะเด่นด้านการต้อนวัวหรือรู้ใจวัวมากที่สุดนะครับและในประมาณปีคศ 1940 ครับเหล่าคนเลี้ยงม้าอเมริกันได้รวมตัวกันจัดตั้งสมาพันธ์ม้าควอเตอร์ขึ้นนะครับและเมื่อจะทำสมุดประวัติทะเบียนม้าขึ้นมาในสมุดประวัติทะเบียนม้าจะมีหน้าสำหรับจดทะเบียนมาตรฐานและจัดทำหน้าพิเศษนะครับให้ม้าที่เป็นลูกผสมกับม้าควอเตอร์กับม้าสายพันธุ์ Thoroughbred ได้มีโอกาสขึ้นทะเบียนด้วยโดยในระยะแรกครับถือว่าลูกม้าเหล่านี้ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน 100% นะครับแต่จะสามารถยอมรับได้เมื่อมีรูปทรงผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือมีผลงานการแข่งขันที่โดดเด่นก็จะได้รับการบรรจุชื่อเข้าไปในสมุดประวัติทะเบียนมาตรฐานทันทีนะครับโดยการจัดทำสมุดประวัติที่เปิดโอกาสให้ม้าที่มีเชื้อสายพันธุ์อื่นสามารถจดทะเบียนได้นั้นนะครับไม่ใช่สิ่งใหม่แล้วก็จัดเป็นเรื่องปกติในอเมริกานะครับที่ม้าที่เป็นลูกผสมสายพันธุ์อื่นเช่นแอปพาลูซ่าอาราเบียนครีโอโลก็ยังมีโอกาสได้ขึ้นทะเบียนเช่นกันนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยม้าพันธุ์ใหม่ที่ชื่อพันธุ์ว่าอาร์เกสตานะครับที่เป็นลูกผสมของควอเตอร์แล้วก็อันดาลูเซียนะครับก็ยังสามารถนับญาติมาเป็นควอเตอร์ได้นะครับและพ่อพันธุ์ที่เป็นต้นกำเนิดของม้าควอเตอร์นะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นม้าชื่อเจ้าสตีลดันนะครับที่เกิดที่เมืองอิลลินอยส์เมื่อปี 1843 นะครับหลังจากนั้นครับจึงถูกนำไปที่เท็กซัสม้าตัวนี้สูงประมาณ 15 hand นะครับและหนักประมาณ 550 กิโลกรัมนะครับโดยเจ้าสตีลดัตเนี่ยหากแกะรอยตามสายเลือดไปก็จะพบว่าเป็นลูกหลานของเซอร์อาซีนะครับซึ่งเป็นพ่อม้าที่มีสายเลือดของ Thoroughbred นะครับ ในระยะเริ่มต้นที่เจ้าสตีลดัสผลิตทายาทออกมานะครับ แล้วก็ยังไม่มีชื่อเรียกสายพันธุ์อย่างเป็นทางการนั้นเนี่ย ม้าสายพันธุ์นี้จึงถูกเรียกว่าม้าพันธุ์สตีลดัสไปพลางๆก่อนนะครับ ภายหลังเมื่อมีการขึ้นทะเบียนและมีชื่อเรียกสายพันธุ์มาแล้วจึงมาเรียกว่า Quarter Horse ในภายหลังนะครับ โดยพ่อม้าที่จัดได้ว่าเป็นพ่อม้าที่มีอิทธิพลสูงสุดต่อการผลิตลูกสายควอเตอร์คือพ่อม้าชื่อเจ้าปีเตอร์แม็กควิลครับ ซึ่งเป็นลูกม้าที่เกิดในปี 1895 โดยในระยะแรกเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นม้าพันธุ์โทรเบตแต่ภายหลังพบว่าเขาเป็นสายเลือดของเจ้าชิโลแล้วนะครับ และหากตรวจสอบสายเลือดของเจ้าแม็กกิลตัวนี้นะครับ ก็จะพบว่าม้าที่ขึ้นทะเบียนก่อนเดือนมกราคม 1948 พบว่าเป็นลูกหลานของเจ้าแม็กกิลถึง 2,304 ตัวนะครับ จากจำนวนม้าทั้งหมด 11,510 ตัวนะครับ และม้าที่มีลูกรองมาจากเจ้าแม็กกิลคือเจ้า Traveler นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของม้าสายพันธุ์ Quarter Horse ที่ผมเอามาฝากกันนะครับ เสียงหมาดังมาก
ก็นั่นแหละครับก็เป็นประวัติทั้งหมดคร่าวๆของม้าสายพันธุ์อเมริกันควอเตอร์ฮอร์สครับหรือว่ารู้จักกันในฉายาของม้าของคาวบอยเนาะที่เขาใช้นิยมใช้ในงานปศุสัตว์นะครับก็นั่นแหละเนาะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในสัปดาห์นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับก็ลงทุกวันเสาร์6 โมงนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมนำเรื่องอะไรมาพูดนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเหมือนกันนะครับเรื่องไหนที่ผมสนใจเนี่ยผมก็จะไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันเพื่อเป็นความรู้นะครับก็นั่นแหละสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมอยากจะบอกว่าตอนนี้หมวกคาวบอยไทยใครก็ได้ขายหมดแล้วนะครับ ดีใจมากเลยครับก็ขอบคุณที่ support เรานะครับก็รอสินค้าตัวต่อไปกันได้เลยนะครับว่าจะเป็นอะไรเนาะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสุดท้ายนี้คายไม่บอย คาวบอยครับ